ในที่สุดช่วงเวลาที่เกมเมอร์ทั่วโลกรอคอยก็มาถึงแล้วนะคะ เทศกาลลดราคาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดส่งท้ายปี ลดสูงสุดถึง 95%เลยทีเดียวค่ะ โดยเทศกาลนี้ได้เริ่มขึ้นแล้ว และจะยาวไปจนถึงวันที่ 6 มกราคม 2569 เวลาตี 1ตามเวลาประเทศไทยนะ ใครที่เล็งเกมไหนไว้ นี่คือโอกาสสุดท้ายของปีที่จะได้ช็อปเกมในราคาสบายกระเป๋าค่ะ วันนี้เราเลยคัดเกมที่น่าสนใจ และลดราคาแบบห้ามพลาดมาฝากกัน จะมีเกมอะไรบ้าง ไปเริ่มที่เกมแรกกันเลยค่ะ เกมที่ 1 Hogwarts Legacy ลด 90%ถ้าใครเคยฝันว่าอยากจะมีชื่ออยู่ในโรงเรียนพ่อมดแม่มดฮอกวอตส์วันนี้ฝันนั้นเป็นจริงแล้ว ผลงานชิ้นเอกของทีม Avalanche Software ที่จะพาเราดำดิ่งเข้าสู่จักรวาล Wizarding World ในรูปแบบ Open World Action RPG ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาค่ะ ความเจ๋งของเกมนี้คือการที่เขาไม่ได้เอาเนื้อเรื่องจากในหนังมาเล่าซ้ำนะคะ แต่มันคือเหตุการณ์ในช่วงปีคริสตศักราช 1800 หรือประมาณ 100 ปีก่อนยุคของแฮร์รี่พอตเตอร์ โดยเราจะได้รับบทเป็นนักเรียนชั้นปีที่ 5 ที่เพิ่งเข้าเรียนช้ากว่าคนอื่น แต่ดันมีความสามารถพิเศษในการมองเห็นและควบคุมเวทมนต์โบราณ หรือ Ancient Magic ที่หายสาบสูญไป ซึ่งพลังนี้เองค่ะ ที่เป็นตัวขับเคลื่อนเนื้อเรื่อง ให้เราต้องออกไปไขปริศนา และปกป้องโลกเวทมนต์จากภัยคุกคามครั้งใหญ่ เริ่มเกมมา เราจะได้สร้างตัวละครเองแบบละเอียดมากนะคะ ตั้งแต่หน้าตา ทรงผม ไปจนถึงการเลือกหอพัก ซึ่งห้องนั่งเล่นรวมของทั้ง 4 หอ อย่าง Gryffindor, Slytherin, Ravenclaw และ Hufflepuff ถูกออกแบบมาได้สวยงาม และมีเอกลักษณ์ตรงตามจินตนาการเป๊ะๆเลยค่ะ ในส่วนของระบบการเล่น คุณจะได้สัมผัสชีวิตนักเรียนแบบจัดเต็มค่ะ ทั้งการเข้าเรียนวิชาปรุงยา สมุนไพรศาสตร์ หรือวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืด เพื่อเรียนรู้คาถาใหม่ๆ ระบบต่อสู้ของเกมนี้ ถือว่าทำออกมาได้ไหลลื่นและสนุกเกินคาดค่ะ เราสามารถผสมผสานคาถาต่างๆ เข้าด้วยกัน เพื่อทำคอมโบ เช่น ใช้คาถาดึงศัตรูเข้ามา แล้วซ้ำด้วยคาถาเผา หรือถ้าใครอยากลองเดินเส้นทางสายมืด จะเลือกใช้คำสาปอัลวาดาเคดาฟรา ก็ไม่มีใครห้ามนะคะ โลกในเกมกว้างใหญ่มากค่ะ นอกจากตัวปราสาทที่มีความลับซ่อนอยู่แทบทุกมุมแล้ว เรายังสามารถขี่ไม้กวาด หรือสัตว์วิเศษออกไปสำรวจหมู่บ้านฮอกสมีดและป่าต้องห้ามได้แบบไร้รอยต่อ และอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่พลาดไม่ได้เลยคือ ห้องต้องประสงค์ค่ะ ที่นี่เราสามารถตกแต่งฐานทัพส่วนตัว ปรุงยา อัปเกรดอุปกรณ์ ไปจนถึงการสร้างเรือนกระจก เพื่อเลี้ยงดูสัตว์มหัศจรรย์ที่เราช่วยมาจากการถูกล่าได้ด้วยค่ะทำให้การเดินสำรวจฮอกวอตส์ในช่วงที่ลดราคาจัดหนักแบบนี้ เป็นอะไรที่คุ้มค่าที่สุดค่ะ ใครที่รอคอยการเป็นพ่อมดแม่มดอยู่ นี่คือโอกาสที่คุณจะได้รับมรดกเวทมนต์ชิ้นนี้ มาครอบครองในราคาสบายกระเป๋าที่สุดของปีเลยค่ะ มาต่อกันที่เกมที่ 2 ค่ะ กับ Detroit Become Human สำหรับใครที่ชอบเสพเนื้อเรื่องเข้มข้น กดดันหัวใจ และตั้งคำถามกับศีลธรรมความเป็นมนุษย์ต้องเกมนี้เลยค่ะ ผลงานชิ้นเอกจากทีมพัฒนา Quantic Dream ผู้สร้างชื่อมาจากเกมเน้นเนื้อเรื่องอย่าง Heavy Rain และ Beyond Two Souls นั่นเองค่ะ ณ เมืองดีทรอยต์ประเทศสหรัฐอเมริกา ในโลกที่เทคโนโลยี Android ก้าวหน้าไปไกลจนหุ่นยนต์หน้าเหมือนมนุษย์ทุกประการ กลายเป็นเครื่องมือที่คอยรับใช้คนในทุกๆ ด้าน แต่เรื่องราวความวุ่นวายมันเริ่มขึ้น เมื่อ Android บางตัวเริ่มมีความรู้สึกมีอารมณ์ และเริ่มขัดคำสั่งมนุษย์ จนถูกเรียกว่าเป็นพวก Deviant ความพิเศษของเกมนี้คือคุณจะได้สวมบทบาทผ่าน 3 ตัวละครหลักที่มีชะตากรรมต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะ คนแรกคือคอนเนอร์ Android รุ่นล้ำสมัยที่สุดที่ทำงานร่วมกับตำรวจเพื่อตามล่าเหล่า Android นอกรีต คนที่ 2 คือคาร่า Android แม่บ้านที่เกิดความรู้สึกรัก และต้องการปกป้องเด็กน้อยคนหนึ่ง จนต้องยอมกลายเป็น Deviant และคนสุดท้ายคือมาคัส Android ผู้ดูแลที่โชคชะตาผลักดันให้เขาต้องกลายเป็นผู้นำในการปฏิวัติเพื่อสิทธิเสรีภาพของเหล่า Android ค่ะ รูปแบบการเล่นจะเป็นแนว Interactive Drama ค่ะ หัวใจหลักคือการตัดสินใจ ทุกการกระทำของคุณไม่ว่าจะเป็นคำพูดเล็กๆ น้อยๆ หรือการตัดสินใจในเสี้ยววินาที จะส่งผลกระทบเป็นโดมิโนต่อเนื้อเรื่องทั้งหมด เกมนี้ไม่มีคำว่า game over ในแบบปกติค่ะ เพราะถ้าตัวละครหลักตาย เนื้อเรื่องก็จะดำเนินต่อไปตามความสูญเสียนั้น ซึ่งมันบีบคั้นหัวใจคนเล่นมากจริง ๆ ค่ะ จุดเด่นที่พลาดไม่ได้เลยคืองานภาพและกราฟิกค่ะ เกมนี้ใช้เทคโนโลยี motion capture จากนักแสดงจริง ๆ มาแบบ full scale ทำให้การแสดงออกทางสีหน้า แววตา และอารมณ์ของตัวละครดูสมจริงเหมือนเรากำลังนั่งดูภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่คุณเป็นคนเขียนบทเองเลยค่ะ และตัวเกมยังมีระบบผังเหตุการณ์หรือว่า flow chart ให้เราเห็นด้วยว่า สิ่งที่เราเลือกนำไปสู่จุดจบแบบไหน และมีทางเลือกอื่นอีกมากมายแค่ไหนที่คุณยังไม่ได้สำรวจค่ะ ในช่วงเทศกาล Steam Winter Sale ที่ลดราคาจัดหนักแบบนี้ Detroit Become Human คือเกมที่คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์จริง ๆ ค่ะ ใครที่ชอบเกมแนวไซไฟเนื้อเรื่องลึกซึ้ง และอยากลองวัดใจตัวเองว่าถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือกระหว่างความถูกต้องกับความอยู่รอด คุณจะเลือกอะไร อย่าลืมกดเกมนี้ลงตะกร้านะคะ รับรองว่าคุณจะลืมไม่ลงแน่นอนค่ะ เกมที่ 3 Assassin's Creed Valhalla ใครที่ชอบตำนานไวกิ้งและการต่อสู้สุดเดือดต้องโดนเกมนี้เลย ผลงานฟอร์มยักษ์จาก Ubisoft ที่จะพาเราย้อนเวลากลับไปไกลถึงศตวรรษที่ 9 ในยุคมืดของอังกฤษค่ะ ในภาคนี้เราจะได้รับบทเป็น Eivor ขุนศึกไวกิ้งผู้กล้าหาญที่นำพาพรรคพวกล่องเรือข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากนอร์เวย์เพื่อมาตั้งรกรากและสร้างอาณาจักรใหม่ในดินแดนอังกฤษ ตัวเกมเป็นแนว Open World Action RPG ที่มีแผนที่กว้างใหญ่ไพศาลมาก ๆ มีตั้งแต่ทุ่งหญ้าสีเขียวขจีไปจนถึงยอดเขาหิมะที่ขาวโพลน กราฟิกคือสวยสะกดตาจริง ๆ ค่ะ จุดเด่นของ gameplay ภาคนี้คือระบบการ raid หรือการเข้าจู่โจมหมู่บ้านและอารามต่างๆ เราจะได้ล่องเรือยาวไวกิ้งคู่ใจพร้อมกับเหล่านักรบ แล้วบุกเข้าปะทะเพื่อแย่งชิงทรัพยากรมาอัปเกรดหมู่บ้านของเราที่ชื่อว่า Ravensthorpe ค่ะ ระบบการต่อสู้ก็ทำออกมาได้ดิบและสะใจมาก มีทั้งการใช้ขวานคู่ โล่ หรือแม้แต่ดาบใหญ่ และแน่นอนว่ายังคงมีเสน่ห์ของการลอบสังหารด้วย Hidden Blade ตามแบบฉบับนักฆ่าด้วยนะคะ เกมที่ 4 Star Wars Battlefront 2 ผลงานจากค่าย DICE ภายใต้ EA ค่ะ เกมนี้คือที่สุดของเกมยิงแนว Action Shooter ที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในหนังจริง ๆ ความเจ๋งคือเราจะได้ร่วมสมรภูมิรบสุดอลังการ ที่รวมเอาทุกยุคทุกสมัยของ Star Wars ไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นยุค Republic Galactic Empire หรือ First Order ค่ะ คุณสามารถเลือกเล่นเป็นพลทหารธรรมดา หรือเก็บแต้มเพื่อสวมบทบาทเป็นฮีโร่และวายร้ายในตำนานอย่าง Darth Vader Luke Skywalker หรือ Rey ก็ได้ค่ะ นอกจากโหมด Multiplayer ที่รองรับผู้เล่นจำนวนมากแล้ว ยังมีโหมดขับยานรบในอวกาศที่ภาพสวยจนลืมหายใจ และโหมดเนื้อเรื่อง Single Player ที่เข้มข้นสุดๆ งานภาพและเสียงในเกมนี้ขึ้นชื่อว่าถอดแบบมาจากภาพยนตร์เป๊ะๆเลยค่ะ
And can be customized further.
เกมที่ 5 Nioh Complete Edition สำหรับสาย hardcore ที่ชอบความท้าทายระดับตายซ้ำตายซากต้องโดนเกมนี้ พัฒนาโดยทีมงานทีมนินจาค่ะ เกมนี้เป็นแนว Action RPG ที่มีความยากและเข้มข้นสไตล์ Souls-like แต่ย้ายบรรยากาศมาอยู่ในยุคสงครามเซนโกกุของญี่ปุ่น ที่เต็มไปด้วยเหล่าปีศาจและภูตผีที่เรียกว่าโยไกค่ะ เราจะได้รับบทเป็นวิลเลียมซามูไรชาวตะวันตก ที่ต้องออกเดินทางในดินแดนอาทิตย์อุทัยเพื่อตามหาความจริง จุดเด่นที่ทำให้เกมนี้ต่างจากเกมอื่น คือระบบการต่อสู้ที่รวดเร็วและลุ่มลึกมากค่ะ โดยเฉพาะระบบท่าร่าง หรือ stance ที่เราสามารถปรับเปลี่ยนท่าการโจมตีได้ถึง 3 รูปแบบตามสถานการณ์ และความที่เป็นเวอร์ชั่น Complete Edition คือเขามัดรวมตัวเกมหลักพร้อม DLC เสริมเนื้อเรื่องมาให้ครบทั้ง 3 ภาคเสริมเลยค่ะ เล่นกันได้ยาวๆ เป็นร้อยชั่วโมงแน่นอน มาเปลี่ยนแนวจากเกมบูบู มาเป็นเกมแนวผ่อนคลาย แต่ดูดเวลาชีวิตแบบสุดๆ กันบ้างค่ะ กับเกมที่ 6 Planet Zoo ผลงานจากทีมพัฒนา Frontier Developments ผู้เชี่ยวชาญด้านเกมแนวจำลองสถานการณ์ หรือ Simulation ระดับโลกค่ะ ในเกมนี้เราจะได้รับบทเป็นผู้จัดการสวนสัตว์ ที่ต้องสร้างและบริหารจัดการอาณาจักรของเหล่าสัตว์ป่า ให้ออกมายิ่งใหญ่ที่สุดค่ะ ความเจ๋งของเกมนี้คือความสมจริงที่หาตัวจับยากมาก ๆ ตั้งแต่กราฟิกของตัวสัตว์ที่ทำออกมาได้ละเอียดสุด ๆ เห็นยันเส้นขนและแววตา ไปจนถึงพฤติกรรมของสัตว์แต่ละชนิดที่ถูกจำลองมาจากนิสัยจริง ๆ ของพวกเขาค่ะ ระบบการเล่นจะเน้นไปที่การสร้างที่อยู่อาศัยให้เหมาะสมกับสัตว์แต่ละสายพันธุ์ค่ะ นอกจากนี้ยังต้องดูแลทั้งอุณหภูมิ อาหาร ความสะอาด ไปจนถึงสภาพจิตใจของน้องๆ แถมยังมีระบบพันธุกรรม ที่ทำให้สัตว์แต่ละตัวมีลักษณะเด่นและด้อยต่างกันไปทำให้การเพาะพันธุ์สัตว์ หาตัวที่สมบูรณ์แบบที่สุดเป็นอะไรที่ท้าทายมากค่ะ เกมนี้มีอิสระในการตกแต่งแบบ piece by piece คือเราสามารถวางหินแต่ละก้อน วางต้นไม้แต่ละต้น หรือสร้างอาคารตามใจชอบได้ทุกตารางนิ้วเลยค่ะ จะสร้างสวนสัตว์สไตล์โมเดิร์นหรือสไตล์ป่าอเมซอนก็จัดไปได้ตามจินตนาการเลย ต่อกันที่เกมที่ 7 เลยค่ะ ใครที่ชอบความดุดันของการต่อสู้ระยะประชิดในยุคกลาง ห้ามพลาดกับ For Honor จากค่าย Ubisoft ลดถึง 95%ค่ะ นี่คือเกมแนว Action Fighting ที่จะพาเราเข้าสู่สนามรบสุดเดือด เป็นการปะทะกันของนักรบจาก 3 ฝ่ายหลักคือ อัศวิน ไวกิ้ง และซามูไรค่ะ จุดเด่นที่สุดที่ทำให้เกมนี้ไม่เหมือนใครคือระบบ Art of Battle ที่ให้เราควบคุมทิศทางการโจมตีและป้องกันได้แบบ 3 ทิศทางทำให้ทุกการดวลดาบไม่ใช่แค่การรัวปุ่ม แต่คือการชิงไหวชิงพริบ และการใช้จังหวะที่แม่นยำจริง ๆ ตัวเกมมีทั้งโหมดเนื้อเรื่องที่เล่าถึงสงครามที่ไม่มีวันสิ้นสุด และโหมด multiplayer ที่ตึงมือและสนุกมาก ๆ มาต่อกันที่เกมที่ 8 ค่ะ กับเกมระดับตำนานที่เปลี่ยนรูปแบบจากเกมวางแผน มาเป็นเกมยิงสุดมัน อย่าง Plants vs Zombies Garden Warfare 2 Deluxe Edition ค่ะ ลืมภาพการปลูกผักในสวนแบบเดิมๆ ไปได้เลยนะคะ เพราะนี่คือเกมแนว Third Person Shooter หรือเกมยิงมุมมองบุคคลที่ 3 ที่ทำออกมาได้กวนประสาทและสนุกสุดๆ เราสามารถเลือกได้ว่าจะอยู่ฝ่ายพืชหรือฝ่ายซอมบี้แล้วออกไปตะลุมบอนกันในสมรภูมิที่มีตัวละครให้เลือกเล่นหลายคลาส ซึ่งแต่ละตัวก็มีสกิลแสบๆที่ต่างกันออกไปค่ะ ความเจ๋งคือภาคนี้เขามีโหมดให้เล่นเยอะมาก ทั้งโหมด multiplayer บุกยึดพื้นที่สุดเดือด หรือจะชวนเพื่อนมาช่วยกันกันฐานในโหมด Co-op ก็ได้ แถมเวอร์ชัน Deluxe Edition นี้ยังมัดรวมไอเทมพิเศษ ตัวละครหายาก และเหรียญในเกมมาให้แบบจุใจตั้งแต่เริ่มเลยค่ะ เกมที่ 9 Lego Star Wars The Skywalker Saga ผลงานจาก TT Games ค่ะ ใครที่เป็นแฟน Star Wars ต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอน นี่ไม่ใช่แค่เกม LEGO ธรรมดานะคะ แต่นี่คือการมัดรวมเนื้อเรื่องจากภาพยนตร์ Star Wars ทั้ง 9 ภาคมาไว้ในเกมเดียว คุณจะได้สัมผัสการผจญภัยตั้งแต่วิถีเจไดรุ่นแรก จนถึงบทสรุปในสไตล์เลโก้ที่เต็มไปด้วยอารมณ์ขันและมุกตลกสุดกวน ตามแบบฉบับของเขาเลยค่ะ จุดเด่นคือความเป็นอิสระค่ะ เราสามารถเลือกเริ่มเล่นจากภาคไหนก่อนก็ได้ มีตัวละครให้เลือกเล่นมากกว่า 300 ตัว ทั้งฝ่ายเจไดและซิธจะขี่พาหนะ ขับยานอวกาศ หรือสำรวจดาวเคราะห์ต่างๆ ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ก็ทำได้อย่างอิสระ กราฟิกภาคนี้พัฒนาขึ้นมาก สวยงามและมีรายละเอียดสูงที่สุดในบรรดาเกมเลโก้เลยค่ะ มาต่อกันที่เกมที่ 10 ค่ะ เกมนี้คือตำนานของสายโจรกรรมที่ต่อให้มีภาคใหม่ออกมาแล้ว แต่ยอดผู้เล่นก็ยังถล่มทลายอยู่กับ Payday 2 จากทีมพัฒนา Overkill Software ค่ะ นี่คือเกมแนว Action FPS ที่เน้นการเล่นแบบ Co-op หรือช่วยกันเล่นกับเพื่อนได้สูงสุดถึง 4 คนค่ะ ภารกิจหลักของเราคือการสวมหน้ากาก แล้วออกไปทำภารกิจโจรกรรมสุดระห่ำตั้งแต่ปล้นร้านเพชร ปล้นธนาคาร ไปจนถึงภารกิจสุดล้ำที่คาดไม่ถึงเลยค่ะ ความสนุกของเกมนี้อยู่ที่การวางแผนค่ะ เราจะเลือกบุกแบบเงียบเชียบเพื่อไม่ให้ใครรู้ตัว หรือจะเปิดฉากยิงถล่มกับตำรวจแบบบู๊ล้างผลาญก็ได้ ตัวเกมมีระบบการอัปเกรดทักษะตัวละครและอาวุธที่หลากหลายมาก ทำให้เราสามารถสร้างสไตล์การเล่นในแบบของตัวเองได้แบบไม่ซ้ำใครเลยค่ะ และในช่วง Steam Winter Sale นี้ Payday 2 ลดราคาจัดหนักถึง 90%ค่ะ จากราคาเต็มหลักร้อย ตอนนี้เหลือเพียงแค่หลักสิบเท่านั้นนะคะ ถูกเหมือนได้ฟรีเลยจริงๆ ใครที่กำลังมองหาเกมเอาไว้เล่นกับแก๊งเพื่อน เพื่อสร้างเสียงหัวเราะและมิตรภาพ หรืออาจจะทำลายมิตรภาพ บอกเลยว่าต้องมีติด ID ไว้ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเกมที่เราคัดมาให้ในวันนี้ บอกเลยว่าแต่ละเกมคือคัดมาแล้วว่าคุ้มค่าแก่การครอบครองที่สุด ถ้าพลาดรอบนี้ไป ก็อาจจะต้องรออีกทีปีหน้าเลยนะคะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ารอบหน้าจะลดเยอะเท่ารอบนี้หรือเปล่า ใครชอบเกมไหน รีบไปกดใส่ตะกร้ากันนะ อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาด list เกมดีๆในปีหน้านะ